หลังโอเคแล้วพี่ผู้หญิงอ่ะ ออกเหมือนกันโอเค เดี๋ยวผมสื่อให้เนาะเจ้ากรรม ญาติลงไปเวียกงานทั้งคู่นะพี่เนาะ ครับ
ครับ หลวงพ่อเรียนเรียนเรียนไม่ออก ไม่ออกแรง
เออของพี่ผู้ชายไปทำบุญให้กับเกี่ยวกับงูนะ
ครับ
มันมาผมเห็นภาพเหมือน เหมือนรถไปทับงูอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
พี่ก็ไป อาจจะเผลอไปทับอ่ะเนาะ
ครับ
จำจำได้ไหมพี่ พอนึกออกไหม
ไม่ได้
เกี่ยวกับงูเนาะที่เห็นเป็นภาพอ่ะที่ไปทำบุญมานะ
ครับ ครับ
ว่าชำระหนี้ส่งวัดไหนก็ได้เกี่ยวกับงูนะฮะ
ครับ
ห้าร้อยงูที่สิงอยู่ในตัวน่ะเจ้ากรรมทั้งหมดส่วนพี่ผู้หญิง
ครับ
มันเป็นภาพที่ตัดต้นไม้อ่ะ เขามีลูกเทวดาลูกนางฟ้าอยู่ก็ไปทำให้กับลูกเทวดาลูกนางฟ้าที่ต้นไม้นะฮะ นั่นแหละคนละห้าร้อยวัดไหนก็ได้นะพี่นะ
ครับ
ชำระหนี้สงฆ์เนาะ อ่ะลองทำดูนะ
ครับผม
นั่นแหละ อ่ะ ดูที่มันโล่งไหมพี่เอาโทษทีนะพี่นะให้แฟนพี่คล้องหน่อย อ่ะเดินดูที่โล่งไหมพี่ อ่ะเดินดูที่โล่งไหม รีบทำนะพี่
ครับ
ถ้าวันสองวันทำได้ก็ดีจบเลย ถ้ามันเบาแล้วเรารีบทำให้เขาพี่
ครับ
เออ อ่ะพี่ผู้หญิงเราเดินดูโล่งไหมเอาสร้อยไปผมก่อนก็ได้พี่นะ มา เดินดูโล่งไหมเนาะ ถ้ามันโล่งมันเบาเรารีบไปทำบุญอย่างเดียวพี่นะเออจะได้ขับออก เบาไหมพี่ เออ
หายใจไม่ทั่วท้อง
นั่นแหละไปทำให้ลูกเทวดาลูกนางฟ้า ถ้าตัดต้นไม้แล้วหลวงพ่อฤาษีแนะนำเขาบอกว่าวิมานท่านอยู่บนต้นไม้ ถ้าเราไปเผลอตัดเขาไม่มีบ้านอยู่ เขาก็เล่นเรา <laughs> เราไปอุทิศให้เขาพอแล้วพี่โชคดีนะพี่นะโชคดี